วันนี้เรานัดมาซ้อมยิงปืนกันเนี่ยเราอยู่สนามไหนนะคะพี่
ครับ วันนี้เราอยู่ที่ชัยนาทเป็นภูธรจังหวัดชัยนาทก็ได้ขอบคุณพี่ๆตำรวจที่เขามาร่วมเฟื้อกันสนาม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทนายรถกำลังจะไปสอบหลักสูตรของสามยอดอีกทีหนึ่งยังไงก็เอาใจช่วยนะแล้วมันจะมีข้อกฎหมายอะไรถามนะครับ
ก็มีเกี่ยวกับที่รถอะไปอยู่ในเป็นผู้ประสบภัยอยู่ที่ตลาดอตกที่มีมือปืนข้างอะไปกราดยิงอะอันนั้นน่ะก็จะมีข้อกฎหมายมาถามทนาย
อ๋อ
Pudit ด้วยค่ะ
ครับการหลบเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดและถูกต้องตามกฎหมายที่สุดแต่ว่าที่สัมภาษณ์ทนายรถวันก่อนก็คือว่าไปกับลูกด้วย
อืม ใช่วันนั้นไปกับลูก
เหตุการณ์เป็นไงครับวันนั้นที่ตอน
โอ้ยวันนั้นน่ะคือพอได้ยินเสียงปืนชุดแรกปัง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 แล้วมีคนบอกว่าคนยิงกันวิ่งหนีคือสติแตกทำอะไรไม่ถูกวิ่งวิ่งหนีเลย
อืม อืม วิ่งแล้วก็ไปแอบอยู่
แล้วก็ไปแอบ
กับลูกคน
ใช่ถ้าสมมติว่ารถมีอาวุธไปด้วยเนี่ยรถยิงได้ไหมรถจะโดนข้อหาอะไรบ้าง
ก็ถ้าปืนมีทะเบียนอยู่แล้วนะก็พกพา
อืม
สองถ้ายิงก็มียิงในทางสาธารณะ
อืม
สองข้อกล่าวหาเนี่ยทนายรถจะ ยิงโดยป้องกันสมควรหรือไม่สมควรกับเหตุทนายรถก็จะมีสองข้อหานี้แหละ
อืม
แต่ข้อหาการป้องกันผมมองว่าอันเนี้ยมันมีโอกาส เพราะว่าลักษณะภัยคุกคามอย่างเหตุที่อตกผมมองว่าหนึ่งเขาเลือกยิง ผู้บริสุทธิ์
อืม
และเราไปกับลูกสองคน
อืม
และเรายิงไปตามสมควรเช่นถ้ายิงยิงแค่ชุดเดียวหนึ่งนัดสองนัดเนี่ย
อืม
สามนัดเนี่ยผมมองว่ามันได้แต่ก็เรายิงโอ้โหหมดแม็กจริงๆมันก็พูดยาก
อืม
เว้นแต่สมมติว่ามันเหตุกลับกันโหเขายิงลูกเรา
อืม
ล้มต่อหน้าเลย
อืม
มันก็นอกจากจะป้องกันลูกเราซึ่งเป็นบุตรของเราแล้วซึ่งมันอาจจะเป็นบันดาลโทสะเกี่ยวไปด้วยผมมองว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่ถ้ามองในทางกฎหมายอย่างเดียวอ่ะมันก็จะดราม่ามากเลยว่าต้องรอให้เขายิงก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่ามองในทางสังคมเรามองว่าคดีพวกนี้ปลายทางแล้วเนี่ย
อืมถูก
ถ้าถ้าเราพิสูจน์ได้อ่ะ
อืม
แม้จะมีโทษพวกอาวุธปืนยิงโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยแต่ต้องตามสมควรจุดถ้ามีดมาเราถอยได้
อืม อืม
ถ้าปืนมาโอ้โหมันถอยไม่ได้
อืม
เราก็ต้องดูว่ามันมันอยู่ในลักษณะอันตรายตามข้อกฎหมายตามฎีกาที่เราเรียนหรือว่าพยานอันตรายที่ใกล้ต่อตัวเราหรือบุคคลที่เราต้องปกป้องเช่นบุตรหรือภรรยาอะไรพวกนี้
อืม อืม
นะฮะถ้า เข้าเกณฑ์อย่างนั้นว่ายิงคนอื่นกำลังเดินมาที่เรามันก็เข้า
อืม
ถ้าเกิดยิงคนอื่นแล้วเขาวิ่งไปทางอื่นแล้วอย่างเงี้ยเราจะปรับไปเป็นพระเอกฮีโร่ผมว่ามันก็จะเกินกว่าเหตุอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เข้าไป
อืม ใช่ อืม
เนาะ
โอ้ยได้ค่ะโอ้ยวันนี้ก็นอกจากมายิงปืนกับทนาย
ครับ
Pudit แล้วนะคะเราก็ยังได้ข้อคิดดีๆจากทนาย Pudit ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ